私の新たな力、高く高く舞い上がります。
โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับ พบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Princess Connect นะครับผม แล้ววันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งวันที่ผมเนี่ยรอคอยมากๆเลยนะครับ ก็คือ น้องคกโคโระ Princess Form นั่นเองนะครับผม อ่า ก็บอกเลยนะตัวน้องคกโคโระ Princess Form เนี่ยเป็นตัวที่ผมกล้าพูดเลยว่าเป็นตัวละครที่เพื่อนๆจะต้องมีอย่างแน่นอนนะครับผม อ่า โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชาหาน้องคกโคโระ Princess Form กันนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะว่าตอนนี้ผมมีทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดจนกว่าจะได้นะครับ ก็ สี่หมื่นห้าพัน เพชรเนี่ยแหละนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกลือหรือเปล่านะ หรือว่าจะรอดนะครับ ก็ถ้ารอดก็ดีไปนะครับ อ่า ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเปิดกาชาหาน้องคกนะครับ แล้วเดี๋ยวถ้าสมมุติน้องน้องคกมาเร็วๆ แล้วคลิปมันสั้นเนี่ย ก็เดี๋ยวทำคลิปแนะนำการปั้นตัวละครของน้องเขาต่อเลยละกันเนาะ อ่ะโอเค ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกาชาหาน้องคกโคโระ Princess Form กันนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับผม โอ้บอกเลยนะ รอบนี้นี่คนในกิลด์ผมนี่คือ รอดแบบ ยี่สิบสามสิบ โลออกกันแบบเยอะมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะโดนกี่โลนะครับผม อ่ะก็มาลุ้นกันนะครับ ไป่ะ โอ้สิบโลแรกก็ไม่ค่อยดีละ โอ้ <laughs> อ่า นะครับ อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะสิบโลแรก ครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมเปิดแบบเปิดทันทีเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเนาะ อ่า โห ก็ยังเกลืออยู่นะตะกี้ สามสิบโลแล้วนะครับ โอ้ ซีดเลยนะฮะ อ่า โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปนะครับ สามสิบโลนะครับ ลุยครับ โอ้โห ไม่โหลดด้วย อ่ะ แต่ว่าน่าจะได้ตัวซ้ำมั้ง อ่า ผมกดข้ามไปเลย ได้ตัวซ้ำจริงด้วย อ่า ตอนนี้ สามสิบโลแล้วครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ สี่สิบโล เฮ้ย โหลดว่ะ สี่สิบโล คือต้องบอกกันนะว่า ผมมีตัวที่ยังไม่ได้อยู่นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมตั้งเป็นเปิดโหลดก็ไม่รู้ว่าจะได้น้องคกโคโระ Princess Form เลยหรือเปล่านะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากได้เลยนะครับ โอ้ มีหน่วงหน่วงนิดนึง โอ้ มาสองใบด้วย มา ใบที่สองกับใบที่หกเนาะ มาเลยได้ปะ โอ้ เอ้า ปัดโท <laughs> โอ้เปโกริน Princess คือต้องบอกก่อนว่าไอตัวน้องเปโกริน Princess เนี่ยผมไม่ได้เปิดหาเนาะแล้วก็ไอตอนที่ตู้น้องมาแล้วให้เปิดฟรีเอ่อสิบสี่วันเนี่ย ผมไม่ได้น้องเขานะครับ ก็อ่ะมาหาแล้วนะครับก็ยังดีนะอย่างน้อยก็ได้ตัวใหม่นะครับผม อ่ะก็อีกทีก็เป็นใบที่หกนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคกหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าไม่น่าใช่นะ มายัง อ่าโอเค คุโรเอะ อู้ เฮ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ เพราะว่า เพราะว่าเปโกริน Princess นะครับแล้วก็คุโรเอะเนี่ยผมยังไม่มีนะเฮ้ยถือว่าโอเคเลยอ่าสี่สิบโลนะครับได้ตัวใหม่มาสองตัวเลยนะครับผมอ่าโอเคเรายังเหลือภารกิจต้องเปิดต่อนะตอนนี้สี่สิบโลละต่อไปนะครับห้าสิบโลอ่าไปครับ เออขอให้มาหาเร็วๆโอ้ไม่โหลดนะครับรอบนี้ไปข้าม โอ้ <laughs> ได้เปโกลินกับคุโรเอะมานะแล้วก็ อ่ะตอนนี้ห้าสิบโลแล้วนะครับอ่ะไปต่อเลยนะครับหกสิบโลครับ โอ้หกสิบโลนะครับก็ยังไม่มานะ โอ้คนในคิวนี่เปิดกันยังไงวะ <laughs> อ่ะต่อไปนะครับเจ็ดสิบโลครับเราเปิดแบบต่อเนื่องเลยนะฮะ โอ้โหเจ็ดสิบโลละเริ่มซิดละ อ่ะต่อไปนะครับแปดสิบโลครับต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้โหได้ตัวซ้ำถ้าถ้ามาตรงนี้ก็ตัวซ้ำนะครับ โหยูนินะครับ ตอนยูนินี่พันห้าร้อยเพชรเองนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเก้าสิบโลครับ เฮ้ยโหลดอีกแล้วยังไง <laughs> โอ้ ยังเหลือ จี เอ รุนะครับแล้วก็เอ่อตัวอะไรวะ <laughs> ลืม โอ้มาสองใบด้วยนะครับ อ่ะใบที่สี่นะครับแล้วก็ใบที่เจ็ดนะครับ สอง สาม โคโคโรเร็ว โอ้โห โอ้ อ่าต้องบอกก่อนนะครับว่ามาฮิรุ ในเซตในชุดเรนเจอร์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับเป็นตัวใหม่ตัวที่สามละแล้วก็ยังเหลือ จี เอ รุนะครับที่เป็นตัวที่ผมยังไม่มีนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นต่อนะครับไปที่เจ็ดเนาะ อ่ะอันนี้ไปที่ห้า ใบที่หกนะครับแล้วก็ไปที่เจ็ดครับ โอ้ขยะนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรนะครับได้ตัวใหม่มาสามตัวละเก้าสิบโลแล้วนะครับ อ่าหลุดเลทกันบึ้มบั้มเลยนะครับผมเกมนี้ <laughs> มาต่อไปนะครับหนึ่งร้อยครับ โอ้ก็ยังเกลืออยู่โอ้แล้วดูมา <laughs> ดูมาเข้า หนึ่งร้อยโลแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมว่าดูทรงน่าจะการันตีว่ะรอบเนี้ย อ่ะไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคละ สามดาวถือว่ามาเยอะอยู่นะ หนึ่งร้อยสิบโลแล้วนะครับ อ่ะต่อไปครับ หนึ่งร้อยยี่สิบโลครับ เฮ้ย โหลดอีกแล้วว่ะ <laughs> นี่คือจะเอาตัวใหม่มาให้ผมรัวๆเลยนะเนี่ย คือถ้าเป็น จี เอ รู้นี่คือ complete แล้วนะ อ่า ใบแรกเลยนะครับ ขอร้องเลย โคก ใช่เหรอวะ <laughs> โอ้โห โอ้ย คือเราต้องคุยกันก่อนนะเพื่อนๆ คือ ไอ ดี ผมอะตอนเริ่มแรกอะก่อนเปิดหาน้องคกนะครับ ผมไม่มี จี เอ รุ ไม่มีคุโรเอะ นะครับ ไม่มีมาฮิโร่ในเซตเรนเจอร์นะครับ แล้วก็ไม่มีเปโกลินใน Princess Form นะครับ มันมาหาผมก่อนหมดเลยนะครับ ยกเว้นน้องคกใน Princess Form เนี่ยยังไม่มานะครับผม ก็หลังจากนี้นะครับ ถ้าเกมยังโหลดอีกนะครับ ก็คือตัว น้องคก Princess Form แล้วแน่นอนนะครับผม โอ้โห หลุดเลทกันให้ยับเลยนะครับผมรอบนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบโลนะครับผม ก็คือหลังจากนี้ถ้ามันโหลดอีกเนี่ย ก็คือเป็นคก Princess Form แน่นอนแล้วเนาะ เออ อ่ะ ตอนนี้หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาไปต่อเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็มองในแง่ดีนะครับ ก็คือเศษเกลือผมเนี่ยจะหมดละนะครับ ก็ได้มาก็โอเค นะครับ อ่ะ ต่อไปนะ หนึ่งร้อยห้าสิบโลครับ โอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบโลละ ครึ่งทางแล้วนะ ยังไม่มานะครับผม อ่า เห็นคนในแคนเปิดได้แบบ ยี่สิบสามสิบ โลนี่ดวงเขาดีจริงๆ โอ้ ตัวซ้ำนะครับ อ่า ไม่เป็นไร ลูกะนะครับ อ่า ตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ โลแล้วนะครับ อ่า ไปต่อนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ โห ยังไม่มาหรอ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ อ่ะ เราไปต่อเลยนะครับผม อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ โอ้โห ยังไม่โหลดอีก สองร้อยวะเนี่ย รอบเนี้ย สองร้อยโลนี่ก็คือ สามหมื่น เพชรนะครับผม ไปต่อเลยนะครับผม ไม่เสียเวลา หัวร้อน หัวร้อน ยิ่งเปิดยิ่งร้อนนะครับ <laughs> โอ้ เฮ้ย ถือว่าได้สามดาวเยอะอยู่นะ รอบนี้นะครับ ได้เกรอานะครับ รอบนี้ อ่ะ ต่อไปนะครับ สองร้อยครับผม โอ้ ผมว่าผมโดนการันตีอ่ะเพื่อนๆ ชัวร์เลย รอบนี้ ตอนนี้ สองร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ สองร้อยสิบ ครับ เราไปต่อเนื่องเลยนะครับผม โอ้โห <laughs> สองร้อยสิบโลแล้วนะครับ เกินไป แต่ว่าก็โอเค มันก็ยังได้ตัวใหม่เยอะอยู่นะครับ อ่ะต่อไปครับ สองร้อยยี่สิบโลครับ <laughs> ผมว่าผมโดนการันตีแน่เลยว่ะ นี่พูดมากี่รอบแล้วเนี่ย โดนการันตีแน่เลย <laughs> อ่ะต่อไปนะครับ สองร้อยสามสิบแล้ว อันนี้เปิดขำๆแล้วล่ะ ถ้างั้นอ่ะ โดนมาถึง สองร้อยสามสิบ นะครับ ถ้ามันมาตอนแบบ สองร้อยแปดสิบ สองร้อยเก้าสิบ นี่คือจะโกรธมากนะครับ โอ้โห เกลือกว่านี้มีอีกไหม สองร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ไปต่อครับ สองร้อยห้าสิบ โล อ่า ต่อไปนะครับ สองร้อยหกสิบ ครับ เกลือ แตกพ่ายชัวร์เกมนี้ รอบนี้นะครับ อ่ะ สองร้อยเจ็ดสิบ ครับ ไปต่อเลย ยาวๆนะครับ ไม่ ไม่มี คงไม่มีเคสอะไรละนะครับ Saren นะครับ อ่ะ ไป การันตีเลย ไม่คิดมากแล้วนะครับ อ่ะ สองร้อยแปดสิบ แล้วนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ สองร้อยเก้าสิบ ครับ ไม่ต้องโหลดแล้วนะ พอกันที โอ้โห นี่คือ โอ้โห เกมใจร้ายมากอ่ะ นี่ผมโดน สามร้อย โลนะ โอ้โห แล้วก็แบบเป็น สาม ดาวตัวซ้ำหลุดเรทเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ย หนัก อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็โดนการันตีอีกนะครับผม อ่ะ เราก็ดวงดีมาหลายตู้ละ ไม่เป็นไรนะครับ ไป เปิดเลยละกันนะครับ แลกไป สามร้อย แต้มนะครับ ผมไม่คิดว่าตัวเองจะโดนการันตีนะเนี่ย คิดว่าแบบโดนอย่างมากก็ หนึ่งร้อย โลก็ได้ละ อันนี้คือกลายเป็นว่าแบบได้แต่ตัวที่แบบตัวที่ตัวเองไม่ได้ไม่เคยได้มาก่อนหมดเลยอะ เป็นตัวใหม่แบบ โอ้โห เกินไป อ่า โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ สำหรับน้องคกโคโระ Princess Form นะครับผมก็โดนที่ สามร้อย โลนะครับผมการันตีเลยนะ อ่า แต่ว่าถ้ามองในแง่ของการเปิดกาชานะครับผมก็ถือว่าโอเคแหละ เพราะว่าผมก็ได้ตัวใหม่มาหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเปโกริน Princess Form นะครับ มาฮิรุเรนเจอร์นะครับ เอ่อ จิเอรุ แล้วก็คุโรเอะนะครับ ก็คือได้ตัวใหม่มาครบหมดเลยนะครับผม
อ่า อ่าโอเค ก็นี่เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าตัวละครนะครับผม อ่าโอเคครับ ก็ถ้าเราเลื่อนลงมานะครับผม ตอนนี้เนี่ยคือผมขาดแค่คาซึมิสาวน้อยเวทมนต์นะ ซึ่งน้องเขาก็ยังไม่มาหานะ แต่ว่าโอเค ก็ได้ตัวใหม่มาหมดเลยนะครับ เกือบครบแล้วนะครับ ก็จะเหลือทามากิซัมเมอร์นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ได้เปิดหานะครับ อ่าโอเค อ่าก็ขออนุญาตจบการเปิดกาชาแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับผม
อ่ะโอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกาชาหาโคโคโร Princess นะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปค่าความเสียหายกันเนาะก็โดนไปทั้งหมด สามร้อย โลนะครับ ก็หรือเท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน เพชรนะครับ ก็โดนไปการันตีเลยนะครับสำหรับตัวน้องโคโคโร Princess นะครับอ่าแต่ทีนี้ถ้าเรามองในแง่ดีเนาะผมก็ได้ตัวละครที่ผมไม่มีมาก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นมาฮิรุเรนเจอร์เปโกริน Princess นะครับ หรือว่าจิเอรุกับคุโรเอะ นะครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีเลยนะครับผมก็ได้ตัวใหม่มาถึง สี่ ตัวเลยนะอ่าก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ถ้ามองในแง่เนี่ยก็คือเรื่องเศษเกลือนะ ผมหมดแล้วนะครับผม <laughs> ก็ได้เศษเกลือมาเยอะเลยนะครับ ก็สามารถเอาไปปั้นตัวละครขึ้นดาวจาก สาม ดาวเป็น ห้า ดาวได้นะครับผมอ่าโอเค ก็ขอจบการเปิดกาชาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันนะว่าสำหรับน้องโคโคโร Princess เนี่ยเราจะปั้นอะไรยังไงบ้างนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ อ่าโอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าน้องโคโคโร Princess เนี่ยเราปั้นยังไงกันนะครับผม เริ่มจากอุปกรณ์สวมใส่ก่อนนะครับ ก็ผมเนี่ยทำทิ้งไว้ที่ rank สิบนะครับหนึ่งช่อง ซึ่ง อันนี้เนี่ยผมทำแค่เฉพาะเจ้าไกอาบาดิชนะครับห้าดาวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยไม่ต้องใส่นะครับผมทำทิ้งไว้ที่ rank สิบนะครับ ในส่วนของดาวตัวละครนะทำทิ้งไว้ที่ สาม ดาวก็พอนะครับผมไม่จำเป็นต้องขึ้น ห้า ดาวนะ เพราะว่าน้องโคโคโร Princess เนี่ยเป็นตัวละครสาย sup นะครับ ยิ่งได้ใช้ ulti บ่อยๆเนี่ยยิ่งเก่งนะครับ การที่เราอัพดาวหรือว่าอัพ rank ตัวละครให้สูงจนเกินไปเนี่ยน้องเขาจะถึกมากนะครับทำให้การใช้ skill ของน้องเนี่ยช้ากว่าปกตินะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นก็เลยทำทิ้งไว้ที่ สาม ดาวก็พอนะครับ อ่าทีนี้ในส่วนของเลเวลและ skill นะครับสามารถใส่สุดได้เลยนะครับผมอ่าทั้งเลเวลแล้วก็ skill เนี่ยสามารถใส่สุดได้เลย ซึ่งไอตัว อี เอ็กซ์ skill เนี่ยมันเพิ่มพลังโจมตีกายภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อมันไม่ได้เพิ่มในส่วนของค่าพลังป้องกันอะไรนะครับ ก็ใส่สุดได้เลยนะครับผม ในส่วนของเซนโยนี่ก็อย่างที่บอกนะว่ามันไม่มียังไม่มานะครับ ก็วางทิ้งไว้นะครับ อ่าโอเค ก็สำหรับในส่วนของแนวทางการปั้นของน้องโคโคโร Princess เนี่ยก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเนื้อเรื่องการขึ้นเลเวลความสัมพันธ์ของน้องเขาแล้วกันนะว่าแต่ละเลเวลเนี่ยน้องเขามีบทพูดพูดกับเรายังไงบ้างนะครับผมอ่าก็เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยผมจะปิดไมค์ของตัวเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ
従者である私がプリンセスなどと名の付く力を得たのは少々荷が重いですが、これからも変わらず主様のためにお仕えいたします。また一つ、主様のためになる新たな力を得たことを嬉しく思います。この羽でどこまでも高く遠くへと主様をお導きいたします。私の行いが巡り巡って主様のお役に立てると分かりました。やはり私は主様にお仕えすることが使命でございます。すべてが主様のためになるのならば、常に主様のお顔を思い浮かべながら何事にも取り組まなければなりませんね。主様がご不在の場所でも、主様のためになると思えば、いつも楽しく幸せな気分でいられます。ね。主様、主様。主様あっての私。主様との絆は私の希望でございます。これからも誠心誠意、私のすべてをかけて、主様にお仕えいたします。
主様のおかげで、この姿の力にも自信がついてきましたが、すべてを引き出せたかどうかは、もっとお役立てるように精進いたします。私にもう迷いはありません。立ち止まって考える時間などありませんから。主様に尽くす。その一心で私は前に進みます。以前と違って、今は離れていても主様の絆を感じます。ですが、できるならおそばにいたいです。心の奥底で絆を感じていても、やはり主様の隣が私の場所でございます。主様との旅が続く限り、私は片時も離れることなくおそばにおります。
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดกาชาหาน้องคกโคโระ Princess Form นะครับ รวมไปถึงแนวทางการปั้นตัวละครนะครับ แล้วก็ไฮไลท์การอัพเลเวลความสัมพันธ์ของน้องคกโคโระนะตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลแปดเลยนะครับผม อ่าก็ครบถ้วนจบในคลิปเดียวนะครับผม แม้ว่ามันจะเกลือหน่อยก็ตามนะครับ อ่าโอเค เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผม RailGunZ ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ